แข่งกับวัว ให้ต้นถ่ายก่อน ทำไมกูปวด
อ้าววันนี้มาป้อนอาหารไดโนเสาร์กันดีกว่า ไดโนเสาร์จะกินอะไรดีนะ
เอาหมาแข่งกับวัว
นี่ไงไดโนเสาร์ก็กินรถนะ ไอ้ แวน แวนกินเข้าไปแล้วอุ๊ย รถสีแดง อ้ามเข้าไป
มีวัว
อ่า
เอาอะไร
นี่อันนี้รถบรรทุกไดโนเสาร์กินรถบรรทุกสีทอง
อันไหนอันนี้มันอันไหน
แล้วก็นี่ รถกัปตันอเมริกากินเข้าไปแล้ว
จะเอาไหน อ่า
รถกัปตันอเมริกาก็กินเข้าไปแล้ว นี่ red car red car ก็โดนกินเข้าไปแล้ว
สีชมพู
ว้าว แล้วก็คันนี้นี่ไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้ว คันนี้ สีแดงกินเข้าไปอีกแล้ว
หมาสีชมพู
แล้วก็ นี่รถสีดำดูสิไดโนเสาร์จะกินหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
ไดโนเสาร์กินเข้าไปอีกหนึ่งคันแล้ว ไอ้รถสีม่วงไดโนเสาร์กินไปเลย แล้วก็นี่รถกระบะนะครับ นี่ไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้ว รถสีชมพู ไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้ว
ใครเล่นโนบิโน่
นี่ ไดโนเสาร์กิน พี่คนนี้เข้าไปเลยอุ้ย นี่แล้วก็รถสีน้ำตาล กินเข้าไปแล้ว รถสีดำอีกหนึ่งคันนะครับ เรากินเข้าไปเลยอิ่มหรือยังนะ แล้วก็รถคันนี้นี่ กินเข้าไปเลยอ่าปิดปากไดโนเสาร์หน่อยกินอิ่มแล้ว โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามด้วยครับ